ญาตสักนิดหนึ่ง ปรารภธรรมะเล็กๆน้อยๆ <coughs> เพื่อเป็นข้อคิด กับพุทธบริษัททั้งหลาย <coughs> วันนี้ พอดีท่านพระใหม่ท่านบวช ตามขนบธรรมเนียมประเพณีของคนโบราณ คนโบราณสมัยก่อนสมัยเก่าๆตอนที่เรายังไม่รู้ว่าอยู่ไหนเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ขนบธรรมเนียมวันนี้ทำมานานแล้ว ทำไมคนโบราณเขาจึงมีความรู้สึกว่าถ้าได้ลูกชายแล้วเขามีความสุขมาก ได้ลูกหญิงมีความสุขไหมก็มีความสุขเหมือนกันแต่ว่า ไม่เหมือนลูกชายเพราะลูกชายนี่เป็นหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อคุณแม่ ทำไมเขาจึงมีความรู้สึกอย่างนั้นคนสมัยก่อน เขาว่าลูกชายนี่ โตมาก็จะได้บวช นะ พอบวชมาแล้วนี่แหละสำคัญมากโยม ทำไมขนบธรรมเนียมประเพณีของคนโบราณเขาจึงถือกันนักกันหนาว่าการบวชลูกบวชหลานเป็นอะไร นี่แหละอย่างที่โยมเห็นณปัจจุบันนี้ วัดอโศการามที่พระเดชพระคุณท่านพ่อหลีท่านมาทำไว้ นี่แหละขนบธรรมเนียมประเพณี ได้บวชมาแล้วก็มาศึกษา เรียนรู้หลัก เรียกว่าพระธรรมวินัย ให้เป็นไปเพื่อความสงบสุข วันนี้เรามาเห็น พระ อยู่ในวัดอโศการาม ล้วนแล้วแต่ผู้มุ่งหวังเพื่อความสงบสุข วันนี้พระใหม่ท่านก็ได้มาบวช ก่อนที่จะบวชนี้เราไม่ใช่ว่ามาถึงก็บวชเลยนะไม่ใช่ ขนบธรรมเนียมประเพณีของพระป่าท่านจะมีการอบรมก่อน หรือเรียกว่ามาฝึกนาค กราบ ไหว้ เรียกการพูดกันจากิริยาในการพูดกันจา ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่ชี้แนะแนว มันต้องมาฝึกกันซะก่อน เมื่อฝึกได้พอสมควรแล้วถึงให้บวช ก่อนที่จะบวชนี่ไม่ใช่ว่าเราสังเกตไหม เวลางานบวชนี่จะบอกพี่บอกน้องบอกญาติบอกมิตรบอกใครใครก็ไม่รังเกียจ ยินดีที่จะมาร่วมในกิจกรรมในการบวช ลูกหลาน ให้เป็นพระในแดนของพุทธศาสนา คุณพ่อคุณแม่มีความสุขมาก เพราะอะไรไม่รู้ คนโบราณเขาว่าบวชแทนค่าน้ำนม พ่อแม่เลี้ยงมา ด้วยความทนุถนอมด้วยความลำบาก เพราะว่า ก็จะโตมาได้ขนาดนี้ ถ้ามองเผินๆก็ไม่ยากอะไรง่าย แต่ก็จะโตขึ้นมาได้ขนาดนี้ คุณพ่อคุณแม่ทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ และชีวิตอุทิศตัวเองเพื่อลูกๆ ลูกคนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้า10คน <coughs> พ่อแม่ก็เลี้ยงได้ ไม่ยากไม่ลำบาก แต่ก็หนักอยู่แต่มันก็ทำได้ แล้วเลี้ยงมาแล้ว รักใครมากรักใครน้อย นิ้วมือ5นิ้ว10นิ้ว ไม่นิ้วไหนไม่รัก รักหมดทุกนิ้ว นั่นคือความพ่อคุณแม่ ดวงใจของคุณพ่อคุณแม่ก็คือลูก เป้าหมายใหญ่คนโบราณ ถ้าได้บวชปุ๊บ โอ้ย มีความสุข พ่อแม่พี่น้องญาติมิตรขวัญขวาย เราบอกกัน ปากต่อปาก สมัยก่อนยังไม่มีการ์ด สมัยนี้มันมีการบอก ยิ่งสมัยนี้ยิ่งง่ายใหญ่ โทรศัพท์ จะบวชลูกนะ บวชหลานนะ ถ้าว่างก็เชิญนะ บางคนติดงานก็มาไม่ได้ ก็ขอร่วมในการบวชลูกบวชหลาน ให้เป็นพระ นี่คือขนบธรรมเนียมประเพณี ประเพณีเราทำมาแต่เมื่อไหร่ โยม ตั้งแต่เรายังไม่เกิดมาเราเห็นอยู่อย่างเงี้ย นะ ฉะนั้นคนไทยใจพุทธทั้งหลายที่เราเห็นว่าอย่างที่ญาติโยมทั้งหลายที่อาจจะมาทุกครั้ง ในการทำบุญ มองเผินๆไม่มีอะไร แต่มองจริงลึกๆลงไปได้โยม ทานะเหมือนกับบันไดขั้นแรก พอเรามีทานแล้วเราก็จะมีศีล พอเรามีศีลแล้วก็จะมีสมาธิ พอมีสมาธิก็จะมีปัญญา เราก็ฝึกทีละน้อยทีละน้อยขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้น จนถึงขั้นสุดท้ายนะโยม สามารถจะขึ้นบ้านได้ หรือขึ้นสวรรค์ขึ้นนิพพานก็แล้วแต่ เราสามารถขึ้นได้เพราะว่าเรา นี่แหละโยม มองเผินๆไม่มี แต่คนจะมีจิตใจเป็นทานเป็นศีลเป็นบุญเป็นกุศลนั้นต้อง มีการแนะนำบอกกล่าวจากอย่างเพื่อพระใหม่เนี่ย ก่อนที่จะบวชได้เนี่ยพ่อแม่ต้องบอกกล่าวแนะนำด้วยประการต่างๆ ครูคนแรกก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ สิ่งใดที่ดีป้อนข้อมูลให้ลูก คำพูดไม่เป็นพ่อแม่สอนให้ ยืนเดินไม่เป็นพ่อแม่สอนให้ แม้กระทั่งหลายๆอย่างการพูดการจาการกินการนอนการ สารพัดทุกอย่าง นั่นคือพ่อแม่เป็นคนป้อนให้หมด ตรงนี้แหละโยม ถ้ามองเผินๆว่าไม่มีอะไร แต่มันมีค่า ดวงใจของพ่อแม่ก็คือลูก ลูกทุกคนนี่แหละ <coughs> คือดวงใจของพ่อแม่ บางครั้งยอมตายเพื่อลูกได้ ใครจะมารังแกลูก ฉันยอมตายเพื่อลูกของฉัน เพราะ ลูกไม่ว่าใครขอโทษทีจะว่าแต่วัวควายช้างม้าหมูหมาปูปลาเลยมันก็เหมือนกัน เวลามันคลอดลูกแล้ว อย่าไปเข้าใกล้มันนะถ้ามันอันตรายมากถึงกับตายได้ คนก็เหมือนกัน มีลูกในกฎของธรรมชาติที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ว่า ลูกที่เกิดมาจากเรานี้มาจากไหน นี่แหละตัววิญญาณตัวนี้แหละคือนามธรรมนี่เขามาสิงอยู่ในท้องเราหรือมาอยู่ในท้องเราเข้ามาอย่างไร เราไม่สามารถจะรู้ได้ถึงจะบอกได้ก็ไม่รู้รู้ได้ก็ไม่จะพูดยังไง นี่แหละคือเขาเรียกว่าพุทธเจ้าว่ากรรม กรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นผู้ติดตามถ้าพ่อแม่มีบุญก็ต้องได้คนที่มีบุญมาเกิดด้วย ถ้าพ่อแม่เป็นบาปจะ ให้เป็ดเป็นไก่จะให้ไก่เป็นเป็ดคงไม่ได้จะให้เกิดกับไก่เกิดกับเป็ดไม่ได้ดังนั้นเราเกิดกับคนที่มีบุญ ดังนั้นบุญกุศลที่เราสั่งสมกันนี่นะดูเห็นโยมไหมเห็นโยมใส่บาตรแล้วทำอาหารมาขนขวายกัน มันเป็นบุญตั้งแต่นานแล้วนะคุณโยมเป็นมานานแล้วดังนั้นบวชลูกบวชหลานก็เหมือนเป้าหมายของพ่อแม่ว่า เมื่อไหร่ลูกครบอายุบวชพ่อแม่ก็จะบวชให้ นี่แหละพอบวชแล้วพ่อแม่ปลื้มปีติมียายคนหนึ่งอายุ80กว่าปี มีลูกอยู่2 คน ชายทั้ง2 คน คนโตเป็นตำรวจ คนเล็กเป็นหมอ อยู่ไปอยู่มาก็อายุมากขึ้นมากขึ้นอายุ70-80แล้ว แต่ไม่มีใครบวชสักคนเพราะอ้างงานอ้างงานอ้างงาน แต่ผลสุดท้ายแม่ก็ป่วย พอแม่ป่วยแล้วผู้เป็นหมอก็ดูแลแม่ดูแลดีแล้วแต่ว่าไม่สามารถ ก็บอกพี่ว่าสงสัยแม่เราตายแน่ แล้วทำไง เราบวชให้แม่ว่ะ พี่น้องคุยกันแล้วก็ตัดสินใจลางานทั้งสองคนบวช ให้แม่พอไปกราบแม่ที่โรงพยาบาล แม่ครับผม จะบวชให้แม่ลางานบวช พอคุณแม่ได้ยินว่าบวชเท่านั้นแหละ พอแม่ มีความสุข จากที่ป่วยอยู่ก็หายวันหายคืนหายวันหายคืนจนได้บวช จนได้ลูกชายบวชพระเป็นพระ โอ้ยายมีความสุขมีปีติในการได้ลูกเป็นพระ พอได้ลูกเป็นพระไม่ใช่ง่ายง่ายนะโยม พอบวชแล้วปุ๊บปีติมีความสุขฉันไม่อยากได้แต่เงินทองที่อยู่ที่ใจฉันพอแล้วฉันอยากได้ลูกเป็นพระ นึกถึงตัวนี้ที่โยมโบราณเขาสอนไว้ พอนึกถึงพระเมื่อไหร่พ่อแม่มีความสุข แล้วก็จูงพ่อแม่เข้าหาศีลเข้าหาธรรม เข้าหาความสงบเข้าหาความสุขทางด้านพุทธศาสนาโยม โอ้นึกถึงพระลูกชายที่ได้เนี่ยโอ้มีความสุข เหมือนกับได้ขึ้นสวรรค์ ถ้านึกถึงลูกชายคนหนึ่งมันเที่ยวเตะเฮฮาสร้างแต่ปัญหาเป็นหนี้เป็นสินมีเรื่องมีราวไหลเข้ามาที่ตัวเอง นึกถึงลูกชายคนนั้นแล้วโอ้มีแต่ความทุกข์มันก็ตกนรกเลย นี่แหละโยมลองนึกให้ดีนะทำไมยายถึงอยากได้ลูกเป็นพระ คนโบราณเขาถึงอยากได้ลูกบวชพอบวชเข้ามาปุ๊บนี่แหละโยม เห็นไหม เพศของธรรมนะ <coughs> เมื่อสมมติว่าเป็น พระสงฆ์ ก็เป็นพระสงฆ์จริงๆอะโยม หรือว่าเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นทหารเป็นตำรวจก็เป็นจริงๆโดยสมมติเมื่อพ้นจากสมมติก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ฉะนั้นเมื่อเราสมมติขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าโอ้นี่คือเป็นเนื้อนาที่ดีของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงสอนให้พวกเราและท่านทั้งหลาย รู้จักคุณค่า คุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เราอยู่โลกนี้ไม่เกิน100 ปีไม่ถึงจะซ้ำไป เราอาจจะหนีจากโลกนี้ไปโดยอัตโนมัติสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเราเอาไม่ได้ แม้แต่ลูกในดวงใจของเราเราเอาไปไม่ได้เรามีหน้าที่ให้เกิด เหมือนกับต้นไม้ที่เราปลูกไว้มันจะมีผลมีดอกเองมีดอกมีผลเองแต่นั้นคนก็เหมือนกัน เขาจึงสอนให้คนรู้จักกตัญญูกตเวที ใช่ไหม ถ้ารู้จักกตัญญูกตเวทีแล้วนี่แหละโบราณเขาว่าทำข้อนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถ้ามีดวงใจของใคร ดังนั้นลูกที่ดีต้องรู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่บุคคลที่หาไม่ได้ เงินทองที่อยู่ที่อาศัยเราหาได้ เรียกคนอื่นเป็นพ่อเป็นแม่ก็เรียกได้แต่ไม่เหมือนกับผู้ให้กำเนิดเรา เพราะเลือดเนื้อก้อนนี้มันเป็นของท่าน ถ้ามีแต่แม่คนเดียวก็เกิดไม่ได้ มีแต่พ่อคนเดียวก็เกิดไม่ได้ ดังนั้นพ่อแม่จะรวมกันเข้าเป็นตัวเราตัวเรานี้อยู่ที่ไหน คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ด้วย ทำดีคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นทำชั่วคุณพ่อคุณแม่ก็เห็น ดังนั้นสิ่งที่เราทำนี้เราไม่ได้ทำโดยพลการเราทำตามคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ หรือทำตามคำสอนของนักปราชญ์บัณฑิต เช่นวัดอโศการามเรา ท่านพ่อลี ท่านสอนไว้ ให้ลูกหลานมาเดินตามรอยถ้าใครเดินตามรอยของท่านพ่อลีได้บุคคลนั้นจะสงบ จะมีบุญมีกุศลอยู่ในตัว ดังนั้นท่านทั้งหลายขนบธรรมเนียมประเพณีอันนี้มันดีมานานงามดีมานานแล้วกันอยู่ดังนั้นรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี เราจะมาทำร่วมกันว่าชีวิตของพวกเรานะ มันไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วโยมสังขารร่างกายของเราพออายุ30 40 50พุทธเจ้านิพพาน80ถ้า40 ปีก็ครึ่งคนแล้วนะโยม นะปัจจุบันนี้เขา75 ปีก็ว่าวัยของคน นะหรือว่าอยู่ตรงนั้น แต่นั้นสุดตรงนั้นแต่ปัจจุบันนี้ เราจงเข้าใจว่าคำสอนของพุทธเจ้านั้นสอนครอบจักรวาลหมดโยม เวลานี้คำสอนของพุทธเจ้าขยายไปอยู่ทั่วโลกแล้ว ประเทศไหนประเทศไหนเมื่อได้สัมผัสกับคำสอนของพุทธเจ้าและประเทศนั้นคนนั้นจะมีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นจริงๆนะเราสังเกตไหม ตักไข่อกไข่ในโลกใบนี้จะเหมือนตักพ่อเราตักแม่เราอกพ่ออกแม่เรา อุ่นที่สุดเลย บ้านใครจะใหญ่โตหรือเล็ก บ้านเราจะเล็กหรือใหญ่โตเราก็นอนหลับสนิทคือบ้านพ่อบ้านแม่เรา คนอื่นไปนอนบ้านอื่นละเราต้องผวา โรงแรม5 ดาว 10 ดาวอะไรก็ไปนอนก็ต้องผวา แต่นั้นเรานอนตรงนี้โยมสนิทหลับสนิทและสบายสบายมีความสุขนี่จะอบอุ่น ความอบอุ่นจากพ่อแม่คือเมตตาธรรม เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนระหว่างกันและกัน พ่อแม่ มีความเมตตากับลูกทุกคนลูก เขาจึงสอนให้มีความกตัญญูระหว่างกันและกัน ถ้าลูกมีความกตัญญูพ่อแม่ได้ลูกดีคนสองคนโอ้พ่อแม่นี่มีความสุข เพราะลูกชายคนนี้เพราะลูกหญิงคนนี้ได้ดูแลแม่ แม่ก็อยู่สบาย จะทำอะไรอะไรลูกก็ทำให้แทนหมด ท่านทั้งหลาย ลองนึกดูว่า ประเทศไทยเราเป็นศาสนาพุทธ มีความเคารพคนเฒ่าคนแก่ ขนบธรรมเนียมประเพณีปีใหม่นี้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะเดือนหน้านี้เราก็มีแล้วเขาเรียกสงกรานต์ พอสงกรานต์นี้ขึ้นปีใหม่ปุ๊บเราจะไปรดน้ำดำหัว หรือพ่อแม่ที่ล่วงลับดับขันไปปู่ย่าตายาย ดับขันไปเราก็จะไปทำบุญเห็นไหม ขนบธรรมเนียมนึกถึงกับบุคคลที่มีพระคุณถึงเราจะไม่ได้อยู่กับท่านท่านไม่อยู่กับเราเห็นแต่รูปอยู่ข้างฝาเราก็มีความสุขพ่อแม่ บุคคลที่หาไม่ได้จริงๆไม่โลกนี้หาไปทั่วหาไม่ได้จริงๆมีแค่นี้ ถ้าเราไม่ดูแลถ้าเราไม่เอาใจใส่ลูกใครจะดูแล ถ้าเราไม่ดูแลไม่เอาใจใส่พ่อแม่ใครจะมาดูแล เราพี่น้องไม่กี่คนทะเลาะกันทำไมด่ากันทำไมแย่งทรัพย์สมบัติพ่อแม่ที่หามาแทนที่จะมีความปรองดองสมานสามัคคีเอื้อเฟื้อพี่เสียสละเพื่อน้องน้องเสียสละเพื่อพี่ เราอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องมีความสุข มีอะไรก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้อย่างกับพ่อแม่ที่สอนไว้ แต่ในการบวชนี้จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยว่าเขาจะมาเรียนรู้ในหลัก การที่จะปกครองตัวเองปกครองภรรยาหรือสามีคนที่จะมาร่วมกิจกรรม เราต้องมีคุณธรรมคุณธรรมของสามีคุณธรรมของภรรยา และคุณธรรมของลูกๆจะดูแลพ่อแม่ได้อย่างไร เราต้องมาศึกษาตรงนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติอยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีคุณวุฒิคุณธรรมสูง <coughs> อย่างท่านพ่อดี <coughs> ท่านล่วงลับไปแล้วกี่ปีก็แล้วแต่ก็เหมือนกับท่านยังมีชีวิตอยู่กับเราอยู่นึกถึงทีไรเราก็ปฏิบัติตัวเอง ฉะนั้นพ่อแม่ก็เหมือนกันฉะนั้นเขาจึงมีขนบธรรมเนียมว่าบวชแทนค่าน้ำนม น้ำนมแต่ละหยดที่ออกจากอกแม่ ใครบอกใครสอนโดยกฎของธรรมชาติวัวควายช้างม้าที่เลี้ยงลูกด้วยนมเขาจะกินเองโดยอัตโนมัติ แค่ได้ดื่มน้ำนมจากอกแม่เลือดที่กลั่นกรองเป็นน้ำนมออกมาให้เราดื่มกินเนี่ย มันมีพลังมีคุณค่ามีอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายฉะนั้นแหละคุณค่าตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ดื่มนมมันก็ปัจจุบันนี้คนสมัยใหม่ปัจจุบันนี้เขาคุณธรรมไม่มีมีแต่ความรักกับความใคร่ ความเมตตาไม่มี ออกมาบางทีก็โยนทิ้งตามคลองตามหนองแม่น้ำเจ้าพระยาก็รับไปไม่รู้กี่ร้อยศพแล้วนะบางทีก็หน้าวัดหน้าเมรุหน้าโรงพยาบาลหน้าสถานที่ต่างๆ ตามป่าตามเขาตามป่าอ้อยถังขยะมีหมด คือลูกหลานสมัยใหม่เอาแต่ความรักกับความใคร่ ความรักที่เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาเมื่อกับคุณพ่อคุณแม่มันไม่มีแล้วปัจจุบันนี้ ฉะนั้นท่านทั้งหลายคุณธรรมมันน้อยลงน้อยลง ลิบหลีลิบหลีว่าแสงหิ่งห้อยมัน ยังมากกว่าฉะนั้นจิตใจของคนในปัจจุบันนี้โยมมันเนรคุณพ่อแม่คำพูดหยาบคายมันดูถูกคนเฒ่าคนแก่ รุ่นพ่อมันรุ่นแม่มันบางทีด่าพ่อด่าแม่ไอ้นนอินนี่โอสารพัดมันทำนั่นแหละคือคุณธรรมมันไม่มีเอาแต่สังคมทางโลก เมื่อคุณธรรมไม่มีจิตใจมันก็ต่ำลงต่ำลงพุทธเจ้าจึงว่าเดรัจฉานนะตัวเป็นคนแต่ใจเป็นเดรัจฉาน มันจะไม่รู้จักคุณค่าของพ่อของแม่ของปู่ของย่าของตาของยาย เผลอๆประเทศชาติบ้านเมืองตระกูลที่เรารักษาไว้มันก็จะทำลายไปหมด ฉะนั้นท่านทั้งหลาย เรามีโอกาสได้บวชพระลูกชายโอ้เป็นบุญหลายเป็นบุญทั้งพ่อทั้งแม่เป็นบุญทั้งลูก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะเหนื่อยแต่ก็ทำหน้าที่ตรงนี้อนุโมทนาสาธุกับท่าน ได้ไม่ได้ทำเพื่อท่านนะท่านทำเพื่อญาติโยมทำเพื่อสังคมทำเพื่อลูกหลาน ให้ลูกหลานได้มาพึ่งพาอาศัยเรื่องความเมตตาธรรม ถ้าเราว่าเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนระหว่างกันและกันเราอยู่ด้วยกันอยู่สังขารร่างกายก้อนนี้มันไม่แปลกกันหรอกอยู่ตรงไหนมันก็เหมือนกันความแก่ก็ตามมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ความเจ็บก็ตามมาความป่วยก็ตามมาผลสุดท้ายโดยเราก็ต้องดับ ก่อนที่เราจะดับจากโลกไปก็ขอให้สร้างบารมีสร้างคุณงามความดีเช่นทานะศีละเนกขัมมะหรือปัญญาวิริยะภาวนาประโยชน์ ถ้ารู้จักภาวนาเมื่อไหร่เรานั้นจะได้ยินว่าโอ้ คุณค่าของผลมันอยู่ที่ผลของการที่กระทำนี่แหละความสงบไม่ได้ไปเรียกร้องเอาไปซื้อเอาหรืออะไรไม่ได้ความสงบเกิดมาจากการกระทำแต่ละความโลภละความโกรธละความหลงไม่ใช่มีหนังสือเตรียมตัวเราได้ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกันเลยดังนั้นเราจะพยายามละ อยู่ ละอย่างไร จิตถ้าเรามีพร้อมด้วยสัมปชัญญะสติพร้อมด้วยสัมปชัญญะอะไรเกิดขึ้นมากับเราเวลานี้ตื่นเช้ามาปุ๊บได้ยินเสียงด่าจากพ่อจากแม่ได้ยินเสียงด่าจากบ้านใกล้เคียงหรือบุคคลอื่นแล้วเราจะทำจิตของเราอย่างไร จิตของเรานะคุณโยมไม่ใช่จิตของคนอื่นอย่าเอาจิตของเราไปให้คนอื่นสิเขาด่าหมาโทษทีเขาด่าหมาก็ว่าหมาอีกอ่ะหมาก็เลยทะเลาะกันกัดกันเพราะคำพูดคำเดียว แต่นั้นเราไม่ได้เป็นหมา เราเป็นคนคำพูดของเขาผิดเราเชื่อเราที่จะไปเชื่อเขา ถ้าเราเชื่อเขาก็วุ่นวายถ้าเราเชื่อเราเฮ้ย เราเป็นหมาจริงเราไม่ได้เป็นหมาเราเป็นคนไอ้มันพูดผิดอย่าเชื่อมันทำไมล่ะเราก็เป็นตัวของเราดังนั้นสร้างเหตุผลอยู่ ดังนั้นพุทธเจ้าจึงสอนคนให้มีเหตุมีผล มีสติพร้อมด้วยสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ขณะทุกเวลาณสถานที่ใดๆก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีภัยตลอด มีทั้งคุณมีทั้งโทษ ฉะนั้นท่านทั้งหลาย เรามาร่วมในกิจกรรมในการทำบุญประจำที่เราทำอยู่นี่นะก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายทั้งบวชลูกบวชหลานทำบุญทำทานขอให้เป็นการสนับสนุนเพิ่มพูนบารมีของท่านแต่ว่าฐานะบารมีศีลบารมีอะไรก็แล้วแต่จนถึงอุเบกขาบารมีขอให้ท่านทั้งหลายจงบำเพ็ญเถิดอันนี้แหละเราไม่ได้พูดกันเองทำกันเองพุทธเจ้าทำไว้พระอริยเจ้าทำไว้ พระบุคคลที่เขามีความรู้ความฉลาดมองเห็นการไกลทั้งอดีตทั้งอนาคตท่านบอกไว้สอนไว้ให้เราปฏิบัติรับรองว่าไม่เสียหายขออำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตและปัจจุบัน และอนาคตจะไปจงเป็นปัจจัยส่งเสริมเพิ่มบารมีท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมะก็ดีผลก็ดีขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จประโยชน์แก่คนโยมทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ต่อไปรับพรจ้ะ พระใหม่ก็ตรวจน้ำด้วย สงบจิตนิดหนึ่งนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณกับชีวิตเราที่เรามาอยู่ได้ตรงนี้ที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันนี้เราได้มาจากคนจำพวกนั้นฉะนั้นเราจึงนึกถึงท่าน เพื่อท่านจะได้รับรู้รับทราบในการทำบุญทำกุศลของเราเพื่อท่านจะได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลของเราครั้งนี้ด้วยสงบอีกสักนิดหนึ่ง ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปายันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
กโตปัสสนานัง
อาคังธัมมังวิชานตัง อาเคพุทเทปัสสนานังทักขิเนเยอนุตตเร อาเคธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสเมสุเข อาเคสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตตเร อากาสมิงดานังทัตตังอาคังปุญญังปวัสสติ อาคังอายุจวันโนจายโสกิติสุขังพลัง อากาสธาตเมธาวีอัคคธรรมสมาหิโต เทวปุตโตมโนโสวาอาปะโตปโมทติติ
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต